เว้ย ตัวเด็กตัวกูไร้สุดอะ โอ้ยโดนแล้ว ไม่เห็น มึงรู้จักคางสีเขียนไหมกูคางสีเขียน เชี่ยมึงมึงรู้จักกูน้อยไปเฮีย มึงมองหน้าหาเรื่องกูเหรอ อะไม่เคยไม่มีใครหาเรื่องกูเว้ย ไปแล้ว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 ไปต่อกัน กูอะคางสีเห็ด ดูดิ ของจริงนาฬิกาที่อยู่ใส่อยู่นี่เรียกว่าของจริง ไม่ของจริงกูอะ กูกูได้กูทนเดียวกูก็แบกตัวเองได้เว้ย เชี่ยของแท้ของแท้กูของจริงอะกูของแท้มึงสุดมึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ ขอโทษที เชื่อมเลย เชื่อมทองไอ้พวกเนี้ย เราจะไปเว้ย เชื่อมแล้วก็เราก็จะไปต่อเว้ย ขอลากมาเป็นสักตัว เอาตัวนี้ไปน่ารักดี ไปแล้วจ้าลูกจ๋า อาลัมซัมซัมอาลัมซัมซัมโอกุลิกุ ยำซัมซัม มาดิลูกซองกูดิมาดิ รู้จักลูกซองกูไหมพี่อะมึงมาดิ เสียงกูคู่รู้แล้ว มึงใหม่ไงมึงมึงยังไม่มีเหรอ ยังมีเหรอมึง เชียงมีไอ้สัสเอ้ย พี่กี้เอ้คนนี้พัวค้างซีเห็ดเฮีย มึงมึงรู้จักคางซีเข็ดน้อยเกินไปแล้ว พวกมึงอะ ที่อะไรอะ อาวุธ อาวุธโผงอะ ไอ้เหี้ย มึงเข็นกูก่อนดิ มึงรู้จักลูกซองศักดิ์สิทธิ์ไหมไอ้เหี้ย ทุกคนแป๊บนึงนะครับทุกคนครับ โอเคต่อเมื่อกี้มันมีคนถามไม่ใช่ครับทุกคน นะครับเออ โอ้ยเหี้ยของดีของดีอย่างนี้ต้องตบมือครับ ทำไมกูไม่ตบ <laughs> ไปกันเลยวู้ฮู้กูของจริงกูของแท้ไอ้ตัวอะไรวะ ศักดิ์สิทธิ์กู ไอ้เหี้ยตู้เซฟแม่งเอ้ย กูได้เงินแดงเลยของดีของดีเลย ไว้เคลียร์ไว้เคลียร์เออไว้เคลียร์ด้านนอกอะมองมองด้านนอกเลย กูว่าคางซีเข็ด มาข่าวตัวนั้นกูรู้เลยว่าของใครของกู เห็นปะ ซอมบี้เยอะจังวะ กูเคลียร์ได้ขนาดนี้เหรอวะ เรียงตับ อุ้ยเชี่ย คนอะไรวะคุมม้านเป็นวะ กูอ่ะ คุมยากๆอย่างเงี้ยหน่อยกัน มา อันที่ระลึกเราขอวางไว้ตรงนี้ก่อน บอกเลยครับผมคือสร้างซีเข็ด ว่าจะทำอย่างนี้ไง หมุนหมุน เออเชื่อมันก็ได้วะ มันยากขนาดนี้กูเชื่อมันก็ได้วะ เบลเลอร์เลยกู แบบนี้นี่ ชิมเป็นชีดีมินานี่นี่ โห ของจริงกูอะของจริงเฮีย มึงรู้จักคางซีเข็ดไหมฮะ ถ้ากูมีเพื่อนน่าจะวุ่นวายสุดเลย กูว่าน่าจะวุ่นวายเว้ยคือแบบถ้ามีเพื่อนเว้ยคือแบบเพื่อนผมมันมันมันก็เล่นเป็นอยู่นะแต่ว่ามันบุกหมู่บ้านใหญ่กูบอกเลยมันตายแน่เลยสองคนนั้นอะผมทิ้งมันเว้ย เออ ตอนคืนปุ๊บมันตายปั๊บเลยเฮีย เออขนาดมัน มันเคลียร์หมู่บ้านเล็กได้อย่างเดียวเว้ยหมู่บ้านใหญ่ที่กูแบบกูเคลียร์เลย ส่วนใหญ่กูจะตายหมู่บ้านใหญ่เว้ย กูเพื่อนมันเคยแบกกูเปล่าวะ มีของดี กูมีของดี กูถ่ายอะไร กูไม่ได้ถ่ายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าถ่ายกู เน็ตหลุดกูละห่ำเลยนะเฮีย กูขอร้องอย่าเน็ตหลุด กูอะของจริงกูอะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ อย่างนั้นก็ได้ทองก้อนหนึ่งวะ แล้วก็ไม้กางเขนอย่างนึง ติดไว้เลย เนี้ย ของจริง แม่งของบักเดอร์ผมก็เลยโอ้ยน้องสู โอ้ย น้อง ขนาดกูอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วแล้วถ้ากูมีมีหลายตัวเนี่ยแล้วมันมันฟังกูเว้ย มันจะมันจะได้ขนาดไหน มืดอีกแล้วไอ้ห่า กูเพิ่งเตรียมของแป๊บเดียวโอ้โหเหี้ยมืดเร็วจังวะ กูไม่อยากถ่ายเหี้ยกูไม่อยากถ่ายเหี้ย มึงมาดิ มาดิ ทิ้งดิทิ้งทิ้ง เนี่ยทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ไหมทุกคน นี่พอเวลาถ่ายรูปแล้วเราก็สามารถเอาซองถือมาดูได้ทุกคนนี่นี่เห็นเห็นมือไหม เออนั่นแหละ อืม กู้ว่าข้างซีเข็ด เชี่ยเหมือนมีตัวอะไรเกิดเต็มเลยวะ มั้งนะไอ้เชี่ยมึงจะหมดเลยจังวะ ถาดกู ไม่มีใครเตือนกูเลยวะ เออก็กูอยู่คนเดียววะ ทานหล่นหมดแล้วไอ้เหี้ย ขอสักตัวได้ไหมน้อง พี่ขอรักได้ไหมรักรัก อันนี้อยากจะเป็นคน นี่อยากจะเป็นจริงๆนะครับคน อย่าแม่งเอ้ย ไอ้ชี่ตัวอะไรมันติดมาวะ ไอ้เหี้ยปรสิตว่ะ เหมือนศพมันพาที่มันดิ้วดิ้วดิ้วลงไปวะ บอกเลยกูค้างซีเข็ดไอ้เหี้ยมึงเจอกู เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะไม่เข้าไปเว้ย คือ เราจะบุกบ้านอย่างเดียวเว้ย คือห้ามตายอ่ะเหมาะสำหรับคนเดียวนะครับทุกคน คือแบบ เราลาดของแป๊บ นะครับทุกคน แล้วผมก็จะไปเอาระเบิดด้วยนะครับทุกคนผมบอกเลย กูจะเอาระเบิดเอาไปทำอะไรรู้ไหมทุกคน ทุกคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ ระเบิดหมู่บ้าน <laughs> พูดระเบิดหมู่บ้าน ไม่ระเบิดไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตู้เซฟอะเออใช่แหละ กูไม่ซื้ออะไรไอ้เหี้ย ของดีมันเต็มเลยเว้ย เออ กูจะไปเอาของข้างหลังมันไปหนึ่งนิดนึงนะคุณ นิดนึงนะผมหัวเราะก่อนผมจะเอาไปทำอะไร ก็เรื่องของกู เคยสิบห้าแล้ว มีตังอยู่สิบห้าก็ดีอยู่นะ เอาซื้อเคสเหรอ เออเราจบเกมว่าใครอะเราก็จะได้ไอ้ตัวไหนเว้ยไอ้ตัว คูณอะไรวะคูณเท่าไหร่วะ เอ้ยกูอย่าลืมเว้ยเราจะเอามาเลยอุ้ย อุ้ยหลักเลย ไม่สักมาเว้ย ใครจะเข้าเหมืองกูก็ไม่ได้ว่านะเว้ยมึงเข้าไปเลยกูไม่เข้าไอ้เหี้ย น่ากลัวชิบหายกูดูนี่ กูดูคนอื่นมาแล้วไอ้เหี้ย มาเลย น้องม้ากูไป ไปกัน ลิงกังกูลิกูลิกูเรวาชาลิงกังกูลิงกังกู เอามาเก็บของเหมือนได้ไง ลิงกังกูเรวาชา ทุกคนรู้รู้จักไหม What the fuck วู้ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่เรียกคุณตาฟักบูมมั้ง หืมพูดว่า What the fuck วู้ อ่ะ โหไอ้เหี้ย ว่าต้องมีหล่นไหม <laughs> มันต้องมีหล่นไอ้เหี้ย ฐานนะอันนี้สามารถตรงดิ่งไปเลยด้วยแต่ว่าเราจะเก็บเงินแดงได้ไงเราก็เลยไม่ค่อยตรงดิ่งเท่าไหร่นะครับ <laughs> อัพเสียงไปเลยอ่ะ โอเค โอ้ว้าวฟิชมิง ถ้าถ้าถ้ามีเพื่อนนี่เพื่อนนี่แยกไปแล้วด้วย เพื่อนมันแย่งเว้ย ส่วนใหญ่อะเออ กูราคาไม่ได้ เอากูลากออกมาได้ไอ้เหี้ย มาทิ้ง ทิ้งเว้ย ทิ้ง เออ ทุกคน นี่ ของจริงทุกคน ของมันอะของจริง เนี่ยทุกคนดูดิ โอ้ยทำไมมึงไม่ออกมาวะ ไม่ไม่ ปิกกันแล้วกันสมัยดาวว่าเอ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  ทำท่าแปลกๆเว้ย แล้วกูต้องหยิบใช่ไหมเนี่ย อ๋อ กูเข้าใจแล้ว ทำไมกูหยิบไม่ได้ ไอ้ ของจริง อย่าเอาไว้ใกล้ๆเลยสัตว์ไว้ไกลๆเลย อย่าเอาไว้ใกล้เด็ดขาด กูบอกเลยบึ้ม
ครับโอเคครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเลยเว้ย ถ้าเอาไว้ใกล้กันเว้ย บูมเลยนะเว้ย What the fuck บูมเลยเว้ย อืม แยก จับ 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 ยัดใส่ถุง อย่างใหญ่ บอกไว้ก่อน กลัวของจริงอะ โอ้ย What the fuck บูม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กูรวยแน่เลยส่งแล้วโห เนี่ยกู pickaxe กูซื้อมาทำไมวะกูรวยแล้วเนี่ย โซฟีเดวิเลย